น้ำตาลอยากทราบว่าตอนที่ปู่อยู่กับ หลวงปู่ข้าวแห้ง เป็นอย่างไรบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ตอนที่เข้าไป หาหลวงปู่ใหม่ๆ ก็ ไปขอเรียน วิชา เสน่ห์นี่แหละ ก็เลย ไปอยู่กับท่าน แล้วท่านก็สอน แต่ว่าสอนด้วยปากเปล่าด้วยการท่องจำ แต่ท่องไม่ได้ท่านก็เอาไม้กวาดตีหัว ท่านเอาไม้กวาดตีหัว ถึง จะไม่ตีเราถ้าท่องผิดก็เอาไม้กวาดตีท่องผิดก็เอาไม้กวาดตี เป็นอย่างนั้น
แล้ว วิชาที่ได้มามีวิชาไหนบ้างคะ
ได้มาจากหลวงปู่ข้าวแห้งก็เป็นวิชามหาเสน่ห์เพราะว่าเราไปเรียนมหาเสน่ห์กับแกแกให้มหาเสน่ห์มา
อย่างอื่นมีไหมคะไม่มีเลย
อย่างอื่นไม่ได้เอา เราตั้งใจเอาอย่างเดียวที่ไปหาในตอนนั้น
อ๋อค่ะ
ตอนวัยรุ่นด้วย
แต่ว่า พวก คาถา ขอเลขขอหวยแกก็ให้เพราะว่าทุกคนก็รู้กิตติศัพท์อยู่แล้ว ทั้งหลวงปู่สวงหลวงปู่ข้าวแห้ง แต่ว่าเราก็ต้องเพียรภาวนาจริงๆการที่จะ ทำพวกนี้นะจะต้องถือศีลอด ถือศีลอด ถือศีลอดให้ได้ ขั้นแรกคือ3 วัน ขั้นที่2 5ขั้นที่3 7 7แล้วไป15
อยู่ต้องท่องกี่วันนะคะถึงจะได้วิชา
ต้องท่องทุกวันเรียนทุกวันแต่ต้องถือศีลอดด้วย
อ๋อต้องถือศีลอด 15
ศี ลอดถือศีลอดเนี่ยเริ่มแรกคือ3วัน พอ3 วันผ่านไปแล้ว ก็เป็น5 5ผ่านไปแล้วก็เป็น7 7ผ่านไปแล้วก็เป็น15วัน
ค่ะ
ถือว่าจบแต่ถ้าเราถือได้แค่7แล้วเราเลิกเราต้องมานับ1ใหม่เริ่มจาก3 ไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าจะครบ15กินแต่น้ำ
อืม แล้ว แล้วปู่อยู่กับหลวงปู่ข้าวแห้งนานแค่ไหนคะ
อยู่ ประมาณ2 ปี 2 ปี
อยู่2 ปี
แล้วก็ไปไปมามาไปไปมามาไปหากันเรื่อยๆอย่างนี้
ตอนนั้นอายุสักประมาณ
ตอนนั้นประมาณ20 23 23 24ประมาณนี้แหละ23
อ๋อค่ะ
23 24ประมาณนี้ เพราะเมื่อก่อนหลวงปู่ก็ไปมาหาประจำ แล้วก็ไปหาหลวงปู่ไปมาหาประจำ
หลังจากที่เรียนปฏิบัติกับหลวงปู่ข้าวแห้งเสร็จแล้วไปทางไหนต่อไหมคะ
ก็ลงไปเขมร
ตรงไปเขมรต่อ
ลงไปเขมร
ที่เขมรนี่มีพระอาจารย์
มีอาจารย์
ไปที่เขมรนี่ไปร่ำเรียนอะไรมาคะ
ไปที่เขมรคือตอนนั้นเราเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับศาสตร์ มหาเสน่ห์อยู่แล้วเราก็เลยลงไปหาเกี่ยวกับพวกเสน่ห์พวกอะไรนี่แหละเมตตามหานิยมโชคลาภทำยังไงให้มันมีเสน่ห์ทำยังไงให้มันมีโชคลาภเราก็สรรหาที่ไหนว่าอาจารย์ดีเราก็ไป ใครแนะนำตรงไหนเราก็ไปหมดเก็บตำรามาหมด
ค่ะ ปัจจุบันนี้ทุกอย่างที่อยากได้มีหมดแล้วใช่ไหมคะ
มีหมดแล้วมันก็ พอมันมีหมดแล้วเราเรียนเรารู้แล้วก็วางเราไม่ได้ยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นแต่ เราทำยังไงที่จะช่วยเหลือคนได้เวลาคนที่เข้ามาหาเรา
ค่ะ
สอนคนให้เขาเป็นคนดี ให้เขารู้จักบุญคุณ ผู้มีพระคุณพ่อแม่ คนที่คอยช่วยเหลือเรา เราก็หันกลับไปสอนอย่างนี้ดีกว่าเราถือเมตตาเป็นหลักเมตตาต่อบุคคลรอบข้างแล้วก็เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย
งั้นก็
ข้าวแห้งนี่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวงโดยตรงเลยเพราะว่าแกอยู่อุปถัมภ์อุปถากตั้งแต่ หลวงปู่ข้าวแห้งเป็นเณร
ค่ะ
จนหลวงปู่ข้าวแห้งแก่แล้วหลวงปู่สวงก็ยังอยู่เหมือนเดิมตอนที่แกจะละสังขาร ก็ บางทีเราก็ ถ้าเวลาเราให้เยอะๆนะมันจะกลัวมันจะเพี้ยน
อืม
ยังก็เลยทาเบอร์ทา ซ่อมใบงวดแต่มางวดปีงวดนี่ยังซ่อมอยู่คนเองสัน
อืม
ซ่อมอยู่คนเองสันไอ้เจ๊
อืม
แต่ถ้าไปหมุนนะ โนสังเกียรู้ เมื่อแต่อะไรโจโมนี่โมตะเนงเล็กถ้าตุลได้ลตีติงเล็กเด้อ
อืม
นี่โมดับเนี่ยแกเมียนมันเนี่ยมันเตราเตอันนี้ตะเนงมันเตรา
อ่ะ
อันนี้ตะเนงมันเตราอันนี้มันตะเนงไงเตรา
อย่างคะเนอย่างมากแน่เลยเนาะ เดลติกเบิร์ด
นู่หอย